โอเค สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ TikTok วิศวะต้นไม้นะครับ เพจ Facebook วิศวะต้นไม้ แล้วก็ YouTube Channel วิศวะต้นไม้เหมือนกันกับผมแอดมินอุ้ยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาดู ในเรื่องของบอนสีกันบ้างนะครับ เนื่องจากว่า เข้าช่วงฤดูร้อนแล้วนะครับ ต้นไม้หลายๆอย่างก็จะถูกกับอากาศแบบนี้ ยกตัวอย่างเช่น บอนสีนะครับ เพราะว่า ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยบางทีหัวเขายุบนะครับ บางคนปลูกก็เยอะเนี่ยอยู่ดียุบพึบไปเลย นะครับ ก็จะไม่เห็นบอนสวยๆก็ไม่ค่อยออกกลางใบนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ ถ้าไม่ได้เลี้ยงในตู้นะครับ ก็จะจะยุบไป วันนี้นะครับ ผม ส่วนตัวผมเป็นคนเลี้ยงพวกบอนสีแบบปล่อยเซอร์อ่ะจะไม่ค่อยใส่ตู้หรอกนะครับ ก็นั่นหมายความว่ามันก็จะยุบนะครับ ช่วงฤดูหนาววันนี้เรามาดู วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องอะไรเรื่องของ เอ่อถ้าในกรณีแบบนี้นะครับ ผมเราจะไม่รู้เลยว่าบอนสีมันมีหัวข้างล่างหรือเปล่า ซึ่งวิธีสังเกตง่ายให้ดูก้าน นะครับ แบบนี้คือไม่มีนะครับ ถ้า ถ้าเราต้องการให้มันโตนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมจะชอบดึงมันออกมา แล้วก็เอามาใส่ เอ่อวัสดุปลูกอบใหม่ นะครับ อ่าใส่วัสดุปลูกอบใหม่ นี่ แบบนี้ก็จะได้ไวไวกว่า เพราะว่าอย่างเงี้ยคือขนาดกระถางมันใหญ่เกิน นะครับ พอเวลามันเจริญเติบโตเนี่ยมันก็ จะไม่ค่อยโตนะครับ นี่เหมือนกัน อันนี้อะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นตัวแผงนี่แหละครับ เอ่อถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น อะไรอ่ะ ยอดมงกุฎหรือเปล่านะครับ ยอดมงกุฎแผงนี่แหละตรงนี้นะครับ อันนี้ก้านเล็กๆนี้ก็จะดึงออกมาเดี๋ยวผมจะไปชำใหม่ จะมาดึงให้ดูนี่ อันนี้จะเป็น บอนใหม่นะครับ เพชรจรัสแสง นะครับ ซื้อมาโอ้เป็นปีแล้วนะครับ เนี่ยก็ปล่อยเซอร์ไว้ จริงๆแล้วตอนซื้อมาสวยมากเลยนะ ก็เลยมีไอเดียว่าเราจะอยากจะทำเอามาคราฟใหม่เอาง่ายๆนะครับ มาดูตัวอย่างเนี่ย อันนี้ก็คือศิลาหุ้มทองเห็นไหมครับ ผมเพิ่งเอาออกจากตู้เมื่อกี้เลย นี่เห็นไหมครับศิลาหุ้มทองตอนแรก เขายุบไปแล้วนะครับ ก็ตัดมาแล้วก็ เอ่อเอาไปเข้า ที่ใส่ถุงอะนะครับ แล้วก็อบเลย เหมือนกับทำไม้ด่างปกติเลยนะครับนี่ ออกมาก็จะสวยต้อนรับกับอากาศร้อนๆชื้นๆแบบนี้นะครับ แต่ก็อย่าเอาไปโดน แสงแดดเนาะ นี่นะครับ ศิลาหุ้มทองนะครับ บอนเก่าที่แบบเป็นบอน ใบไทยนะอ่ะบอนใบไทยเรียกว่าบอนใบไทย ถ้าผมจำผิดก็ขออภัยนะครับ นี่ นะครับ สวยมากเดี๋ยว เดี๋ยวรอให้น้องปรับสภาพกับอากาศก่อน หลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะเอาไปใส่กระถางให้สวยงาม เปลี่ยนดินเปลี่ยนวัสดุปลูกนะครับ แต่ไม่อยากแต่อยากให้ดินแตก คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเลยว่า ผมจะทำยังไงอันดับแรกไปเอากระถางมาก่อน ไม่ต้องใช้กระถางใหญ่มากนะพวกเรา ใช้กระถางที่มันพอเหมาะกับเขา นะครับ ผมหากระถางก่อน ก็จะทำคลิปทีก็เตรียมทีนึง <laughs> เพราะว่า ถ้าใช้กระถางใหญ่มากๆเกินรากมันก็จะแฉะไปอะไรประมาณนั้นนะครับมันก็ไม่โตอีกอะนะครับปลูกต้นไม้ก็ต้องเข้าใจเหมือนกับเลี้ยงลูกกันแหละนะครับนี่ ผมก็จะใช้กระถางไซส์นี้นะครับเป็นกระถางเก่าเนี่ยแหละครับ นี่ หลังจาก หมด ช่วงฤดูกาล ฉีดวัคซีนก็ นี่เลยเห็นไหมครับเราจะรู้เลยว่ากระถางเราเยอะแค่ไหนปลูกต้นไม้เยอะแค่ไหนเพียบเลยต้องไปล้างมาก็จะใช้ไซส์นี้ โอเคส่วนวัสดุปลูกมาดูวัสดุปลูกนะ ผมจะใช้ใบก้ามอืมจะเรียกใบก้ามปูไหมไม่ใช่อ่ะผมใช้ใบไม้ ส่วนมากก็จะเป็นใบต้นมะขามเทศนะครับ ใบจามจุรีใบ ใบต้นมะขามเทศแล้วก็ใบ ใบมะขามผสมกันไป ก็แล้วแต่เป็นใบไม้ ล้วนๆนะมีใบมะม่วงก็มี นะครับ อาจจะแบบดินผสมนิดหน่อย นะครับไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องวัสดุปลูกมากแต่ก็ แต่ก็จะปล่อยให้มันเป็นเหมือนกับเอาไปหมักอะนะครับตากแดดตากลมมีน้ำ ใส่ดินนะนี่แค่นี้ โอเค อันนี้เดี๋ยวเรามาทำเลยง่ายๆอันดับแรกมาดูเพชรจรัสแสงก่อนนะครับนี่ บอนเขาจะเป็นบอนจริงๆแล้วสวยจริงๆนะครับเดี๋ยวพอโตเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูทำคลิปเพิ่มให้ ดึงออกมาก่อนเลย ต้องระวังเพราะเราไม่รู้เลยว่ามันมีหัวหรือเปล่าแต่ดูจากก้านวิธีการสังเกตง่ายก็ดูจากก้านนะครับ ถุงมือผมหมดนะ เนี่ยเห็นไหมครับวิธีการดูง่ายๆเลย ก้านเล็กๆมันก็จะมีแค่นี้แล้วดูสิครับกระถางเขาเริ่มเลยดินเหนียวอีกต่างหาก มันก็ ไม่ไปไหนหรอกนะครับ มันก็ยากที่จะจะโตนะครับธรรมชาติบางทีก็แปลกเหตุมีเหตุผลของเขา โอเคเราก็จะออกมาแล้วก็เอ่อ แช่น้ำไว้สักหน่อย สักครู่นะครับ อืม ไม่แช่ดีกว่านะครับ ทำไมถึงไม่แช่นะครับก็ผมสังเกตดูก่อนหัวเขาก็แข็งแรงนะครับก้านก็ไม่ได้แบบ มีความเน่าอะไรดูนะนี่ เพียงแต่ว่าเขาหดนะเขาหดนี่ ก็ไม่แช่นะครับ เอาวางไว้ก่อน ต่อไปมาดู อะไรนะเอ่อ ยอดมงกุฎแผงเหรอเนี่ยขนาดก้านก็ไล่เลี่ยกัน ไม่ยาก ที่จะ วิเคราะห์มัน เห็นไหม ปริมาณแม่นเป๊ะที่ก็จับวางเลยพวกเรานี่สองนิ้วคีบ แค่นี้ส่วนตัวผมจะไม่ชอบให้ดินแตก นะครับ จะไม่ชอบให้ดินแตกเขาจะได้ทำงานอย่างต่อเนื่องระบบราก วิธีการผมก็ง่ายๆเลยอ่าวางไว้เอาไอ้ตัวที่ติดมือก่อนทำไป เอานี้วางกึ๊บอืม นี่นะ นี่ขนาดใช้ขาตั้งกล้องนะ ใส่เลย จริงๆแล้วต้องใช้ถุงมือเพราะว่าบางทีหยิบวัสดุปลูกเนี่ยมันข้างในมีอะไรบ้างไม่รู้หนามผงหนามไผ่หรือแมลงตัวคงตะขาบนะครับ เอาบางๆ ไม่ต้องกดอัดแน่น บางคนนี่ใช้บดละเอียดนี่เห็นไหมครับหนามผงหนามไผ่อย่างที่ผมบอก ต้องระวังนะเพราะเวลาเราไปซื้อเข้ามาเนี่ยโดยเฉพาะจุดที่ไม่ ไม่ย่อยสลายนี่ผมเก็บเองเนาะ ก็ต้องระวัง ทิ้ง แต่ถ้าไปซื้อเขาบางคนก็จะเป็นแบบร่อนละเอียดมันใช้แบบนั้นได้ดีเลย แต่ก็ ถ้าถ้ามีทุนทรัพย์ก็จัดไป แต่ถ้าแบบธรรมชาติก็กวาดมาแล้วก็มาหมักไว้มันก็จะย่อยสลายเองแม้กระทั่งพวกเยื่อไผ่แหละ หรือ ตัวหนามไผ่เองก็ตามหรือว่าหนาม มะขามเทศเองก็ตามก็ใส่เข้าไป เป็นใบไม้เลยเห็นไหมครับพวกเรา ถ้ามีใบก้ามปูบดละเอียดก็ใช้แค่นั้นเลยก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ดินนะ อ่า ถ้าผมปลูกบอนสีผมจะปลูกแบบนี้ ส่วนตัวผมคิดว่าค่อนข้าง ถ้าใช้ ใบก้ามปูหมักเนี่ยก็จะค่อนข้าง แพงนะเพราะว่า ยิ่งกระถางใหญ่ๆก็จะแบบนะ เนี้ย กดบางๆไม่ต้องแบบนี้มาก นี่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าหลวมแบบโพกเลยนะ อย่าให้หลวมมาก นี่ ประมาณนี้บางคนอาจจะโรยไตโคหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ปุ๋ยแต่ส่วนตัวผมถ้าเป็นบอนสีผมจะยังไม่ใส่อะไรเลยเพียงแต่ว่ารดน้ำให้ชุ่มเอา นะครับรดน้ำให้ชุ่มเอา หลังจากนั้นก็จะเอาเข้าถุงอบไว้ถ้าเป็นแบบนี้อบไว้ เขาจะได้ save save ใบเขาด้วย นะครับ เสร็จแล้วก็โอเค วางไว้ วางไกลๆนี่ ถ้าบอนต้นเล็กมันจะต้องทำแบบนี้นะครับ ต่อไปเพชรจรัสแสงก็จะวัสดุปลูกใส่ก่อน นี่ รอก่อนต้นนี้จะเล็กกว่าเมื่อกี้เยอะเลย แล้วก็เอามาใส่โป๊ะ นี่นะ ปึ๊บ นี่ บางทีถ้าเล็กมากก็อาจจะแบบ พีทมอสบางคนนิยมปลูกในทรายก็แล้วแต่นะครับได้หมด ผมไม่ได้ซีเรียสกับวัสดุปลูกขนาดนั้นก็ จะซีเรียสแค่โรคพืชแค่นั้นเองนะครับ ไม่ให้มีโรคก็พอ โรคแมลงและเพลี้ยไฟไรแดงพวกนี้ตัวแสบ มดเนี่ย มาเนียนๆ ไม่ได้เรียนมาก็เซียนเลยอ่ะมดอ่ะ รู้วิธีการขึ้นหมดเลย นี่นะครับ ก็ต้นเล็กก็ไม่ต้องต้องใส่เยอะมากเขาก็ชอนชัยเองอย่างนี้รดน้ำให้ ให้สะอาดให้ให้ชุ่มนะครับผม หลังจากนั้นก็จะเอาไปเข้าตู้อบ พอตู้อบเสร็จปุ๊บ ประมาณสักหนึ่งเดือน หรือว่าสองอาทิตย์หรือว่าสามอาทิตย์เนี่ยก็ออกมาก็จะได้เหมือนศิลาหุ้มทองเลยนี่ เห็นไหมครับสังเกตว่ากระถางไซส์เดียวกันเห็นไหมครับ แต่อันนี้ผมก็จะใช้ ใบไม้ผสมกับ อะไรอ่ะ เพอร์ไลท์เออนะครับ <laughs> ลืมชื่อนะครับแล้วก็ดินเก่าสังเกตดูเนี่ยมันก็จะมีหินภูเขาไฟมันเป็นดินเก่านะครับอย่างที่บอกว่าผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องวัสดุปลูกเพียงแต่ว่าไม่ให้เกิดโรคพืชแค่นั้นเอง บอนใบไทยนะครับ สองตัวนี้ก็จะเป็นที่เพิ่งทำไปก็จะเป็นบอน ใบกลมเรียกใบกลมแล้วกันนี่เห็นไหมครับ ใบกลมนะครับ ใบกลมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์นะครับ อ่าถ้าใครสนใจต้นไม้ก็ทัก inbox นะครับมาทาง ช่องได้นะครับได้ทุกช่องทางที่แจ้งไปก่อนหน้านี้ ที่ต้นคลิปได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมแอดมินอุ้ยวิศวะต้นไม้นะครับ ขอลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ